แล้วยังมีข่าวดีครับ เข้าพร้อมกันเลยครับวันเดียวสามรังนะครับ ก็เป็นรังเป็นรังรังเก่าที่ผึ้งเคยอยู่แล้วเขาย้ายออกไป
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก Tum HoneyBee Channel นะครับ
สวัสดีครับ พบกับ Tum HoneyBee Channel อีก อี พี หนึ่งนะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่ห้าสิบสามนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันที่สิบแปดวันนี้เป็นวันที่สิบเก้านะครับ จากเมื่อวานนี้ที่ตั้มถ่ายเพื่อนๆดูไปแล้วนะครับ ผึ้งรังนี้เขามาเกาะที่อยู่ข้างหน้ารังนะครับเดี๋ยวตั้มแปะคลิปวิดีโอไว้ตรงมุมขวาด้านล่างนะครับแล้วเพื่อนๆสามารถคลิกไปดูย้อนหลังได้ที่ตัวไอมุมขวาด้านบนนะครับผม ก็ เมื่อวานนี้เขาเกาะอยู่ที่ข้างล่างนะครับข้างล่างรังแต่วันนี้เขาเข้ารังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเมื่อวานตั้มบอกเพื่อนๆว่า ถ้าวันนี้เขายังไม่เข้านะครับตั้มจะมากอยตั้มจะมาโกตั้มจะมาโกยตัวเข้ารังนะครับแต่ว่าเขาตัดสินใจเข้ารังเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วยังมีข่าวดีครับเข้าพร้อมกันเลยครับวันเดียวสามรังนะครับ ก็เป็นรังเป็นรังรังเก่าที่ผึ้งเคยอยู่แล้วเขาย้ายออกไป อีกหนึ่งรังนะครับและอีกหนึ่งรังเป็นรังที่ตั้งใหม่นะครับ ก็ตั้มจะบอกเพื่อนๆว่ารังผึ้งที่เขาเคยอยู่แล้วแล้วเขาย้ายออกไปนั้น โอกาสที่ผึ้งเขาจะกลับมาอยู่มีสูงมากเลยครับ อย่างเช่นตัวอย่างรังนี้ครับรังนี้นี่ตั้มเก็บน้ำหวานไปแล้วตั้มจัดใส่คอนแล้วผึ้งเขาหนีไปแล้วตั้มรื้อคอนออกแล้วผึ้งเขากลับมาอยู่ใหม่นะครับ ก็น่าจะเป็นผึ้งชุดใหม่ที่เข้ามาอยู่ นะครับจากแหล่งธรรมชาติที่อยู่รอบๆสวนของตั้มนี่เองนะฮะ โอเครังนี้เข้าแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวตั้มพาไปดูอีกสองรังครับที่วันเดียวกันวันนี้ครับวันที่สิบเก้าเข้าสามรังครับ มีรังนี้รังที่หนึ่งแล้วรังนู้นแล้วก็อีกสองรังนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันไปเลย ส่วนรังที่เห็นเนี่ยยังไม่เข้านะครับ แต่รังไกลๆนู่นเข้าหมดแล้ว ส่วนรังนี้ก็เข้าอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเดือนสี่ นะครับ พาเดินชมสวนด้วยด้วยนะครับ รังนี้ก็เก็บน้ำหวานไปแล้ว แล้วก็ผึ้งเขายังอยู่นะครับ เก็บน้ำหวานจากไซคอนผึ้งยังอยู่ รังนี้เป็นรังที่ตั้มเคยทำคลิป อ่าตั้งล่อวันเดียวเข้านะครับรังนี้นะครับรังนี้แหละ ตั้งตั้งรังล่อวันวันเดียวเข้าเดี๋ยวตั้มจะทิ้งลิงก์อ่าตัวไอมุมขวาด้านบนนะครับว่าตั้มตั้งยังไง นะครับตั้งวันเดียวเข้าเลยรังนี้นะครับ คลิกดูได้ที่มุมขวาด้านบนนะครับ โอเคมาดูรังที่เข้าวันนี้ครับ รังนี้ครับ รังนี้ต้องเก็บน้ำหวานสองรอบเหมือนกันครับผึ้งพอเก็บน้ำหวานสองรอบปุ๊บตัวผึ้งอ่อนแอครับ พอตัวผึ้งอ่อนแอผึ้งเหลือน้อยหนอนผีเสื้อเข้ากวนผึ้งเขาก็หนีไป นะครับตั้มก็เอาคอนออก ทำความสะอาดรังใหม่นะครับ แล้ววันนี้ก็มีข่าวดีครับ ผึ้งเข้าแล้ว นะครับตั้มมาถึงก็เห็นบินเข้าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาน่าจะเข้าตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ๆบ่ายโมงแล้วครับ ตอนนี้ครับ ก็เป็นข่าวดีอีกหนึ่งรังนะครับ ตัวตั้มยังไม่ได้เปิดดูนะครับยังไม่ไม่ไม่ยุ่งเขา เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูว่าผึ้งเขาตัวเยอะแค่ไหน นะครับแต่แบบนี้เขาเข้าอยู่แน่นอนแล้วครับ บินเข้าบินออกแล้วก็วนสำรวจพื้นที่ในการหาอาหารของเขาแล้ว เดี๋ยว ดูความสวยงามของผึ้งที่เขาบินนะครับ ความสวยงามของผึ้งนะครับ ที่เขากำลังบินเข้า บินเข้าบินออกรังแล้วสำรวจรอบๆ รังนี้เข้าวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ตั้มดีใจมากเลยสามรังรวดเลยวันเดียว นะครับรังนี้รังที่สองที่ตั้มพาเพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู อีกรังหนึ่งครับ ไปครับ ไม่ใช่รังนี้นะครับรังนี้เข้าอยู่นานแล้ว เข้าตั้งแต่ เข้าตั้งแต่รังนี้เก็บน้ำหวานไปแล้วผึ้งหนีนะครับ รังนี้ก็เก็บน้ำหวานไปแล้วผึ้งหนีแล้วกลับเข้ามาอยู่ใหม่ เขาทิ้งรังไปสามวันครับแล้วเขาแล้วผึ้งชุดใหม่ก็เข้ามาอยู่เร็วมากครับรังนี้ นะครับไปดูอีกรังครับ นี่รังที่เห็นอยู่นี่ครับ ตรงนี้รังนี้ รังนี้ก็เข้า รังนี้ก็เข้าวันนี้นะครับ นี่ครับ ตัวเต็มเลยฮะ วันเดียวพร้อมกันเลยสามลัง ถือว่าโอเคนะครับ ก็ตั้มอยากแชร์เพื่อนๆว่าความรู้ให้เพื่อนๆรู้ว่า ถ้ารังรังไม้เก่าหรือรัง รังผึ้งที่เขาเคยอยู่แล้วนั้นนะ เราทำความสะอาดรังแล้วก็ตั้งตั้งรังทิ้งไว้เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาอยู่ใหม่ ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับมือใหม่ที่ อ่าเห็นอ่าผึ้งย้ายหนีออกไปตอนที่เราเก็บน้ำหวานไปแล้วแล้วผึ้งเขาย้ายหนีออกไปไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาอยู่ใหม่นะครับ ก็เป็นธรรมชาติของผึ้งโพรงไทยนะฮะที่เขานิสัยของเขาคือชอบทิ้งรังนะครับแต่เมื่อผึ้งชุดใหม่เข้ามาสำรวจปุ๊บเขามีกลิ่นผึ้งอยู่ เขามีกลิ่นว่าผึ้งเคยอยู่รังนี้เขาก็จะตัดสินใจเข้าไปอยู่นะครับ อย่างรังของตั้มที่ตั้งใหม่ๆก็ใช้เสน่ห์นางพญาผึ้ง ที่สูตรของตั้มนะครับก็สามารถล่อผึ้งเข้าดีเหมือนกันนะครับเสน่ห์นางพญานี้ก็ดูได้ตามรูปที่ตั้มแปะไว้นะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ใช้ยังไงตามคลิปที่ตั้มทิ้งไว้บนรูปตัวไอวิธีการใช้ นะครับ ก็ไปดูจากรังที่ตั้มตั้งหนึ่งวันผึ้งเข้าเลยนะฮะ ก็ การตัดสินใจเข้าทำรังของผึ้งนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไขเสน่ห์ผึ้งอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นด้วยเช่นหนึ่งรังล่อนะครับรังล่อเหมาะสมไหมพื้นที่เหมาะสมไหมมีแหล่งอาหารไหมมีแหล่งน้ำไหมพื้นที่ร่มรื่นไหมเนี่ยครับผึ้งเขาผึ้งผึ้งเขาถึงจะตัดสินใจเข้าอยู่รังของเรา นะครับแล้วพื้นที่ของบริเวณนั้นๆเนี่ยมีตัวผึ้งไหม นะครับ ก่อนจะตั้งรังล่อผึ้งพงผึ้งโพรงป่าหรือผึ้งโพรงไทยเนี่ยลองดูก่อนว่ามีผึ้งไหมแล้วก็แหล่งมีแหล่งอาหารให้เขาไหม นะครับมีแหล่งน้ำไหม แล้วแล้วเมื่อเรามีครบปัจจัยสิ่งแวดล้อมแล้วก็อย่าลืมอ่า เพิ่มเสน่ห์นางพญาหรือหรือกลิ่นของเขาครับ เพื่อให้เขาตัดสินใจเข้าอยู่ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ ใช้ทานะครับใช้ทาที่ปากทางเข้าที่ฝานะครับ ถ้าเป็นรังไม้ใหม่แนะนำว่าให้ลนไฟก่อนนะครับถ้าเป็นไม้ใหม่แนะนำว่าให้ลนไฟให้ให้ไม้เขาเก่าก่อนให้กลิ่นไม้มันหมดไปก่อน นะครับแล้วก็ค่อยทาเสน่ห์ค่อยทาเสน่ห์นางพญาผึ้งลงไปหรือไข่ผึ้งไข่ผึ้งพงไทยเนี่ยลงไป เพื่อให้ให้มีกลิ่นติดกับไม้เพื่อให้ผึ้งเขามาสำรวจแล้วเขาตัดเขาได้กลิ่นผึ้ง เขาก็จะตัดสินใจพาพวกเข้ามาอยู่ครับ โอเคครับเป็นความรู้ดีๆที่แชร์ให้กันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลอง ที่สนใจก็ลองศึกษาดู ลองเริ่มเริ่มลงมือทำดูว่ามันไม่ยากเลยครับ สำหรับการเลี้ยงผึ้งโพรงไทยนะครับ ก็ ถ้าถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จาก Tum HoneyBee Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตั้มในการทำคลิปแชร์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งโพรงไทยให้กับเพื่อนๆได้รู้ต่อไปนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ